สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์นะคะทุกคนอากาศตอนเช้าๆก็จะดีมากนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมานี่สตอรี่นะคะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูอะไรรู้ไหมคะ มานี่ก็ไม่เคยทำหรอกค่ะ แต่ว่าก็ลองทำดู แล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะคะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่ามานี่ทำอะไร นี่ค่ะมาดูเลยค่ะ นี่ก็คือต้นมะละกอนะคะทุกคน จะพามาดูต้นมะละกอนะคะจำได้ไหมคะ ที่เราถ่ายต้นมะละกอให้ดูนะคะ นี่ก็คือต้นตัวเมียนะคะ เขาก็จะมีลูกนะคะ จะมีลูกค่ะ ต้นมะละกอต้นนี้เขาเกิดเองนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ แต่ว่าลูกข้างบนนะคะ เหมือนมันจะเหลืองๆ เพราะว่าข้างล่างนะคะ ตรงต้นมะละกอนะคะ มันจะมีหิน ถ้าเราปลูกนะคะ เราก็จะขุดหินออก เพื่อที่จะให้รากเขาลงไปในดินนะคะ แต่นี่เขาเกิดเองก็เลยไม่ได้ขุดหินออกนะคะ น่าจะไปโดนหินนะคะ รากเขาน่าจะลงไปโดนหินแล้วก็จะเหี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็โตมาสวยนะคะ มีดอกเยอะ ดูค่ะ <coughs> ส่วนต้นนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าทำไมยอดเขาด้วนนะคะ ตอนแรกเลยนะคะ เขาก็จะเป็นตัวผู้นะคะ ต้นตัวผู้นะคะ มีดอกตัวผู้นะคะ เป็นตัวผู้เลย ทีนี้เราก็เลยลองนะคะ เพราะว่าเห็นในที่เขาทำคลิปใน YouTube ต่างๆนะคะ ตัดยอดเขาออกนะคะทุกคน ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ เขาจะมีลูกยาวๆออกมาแล้วนะคะนิดหนึ่ง เมื่อก่อนเป็นดอกตัวผู้แล้วก็จะร่วงหมดนะคะ นี่ค่ะ ทำยังไงรู้ไหมคะ เราก็จะนำลูกตัวเมียนะคะ มะละกอลูกตัวเมียต้นเมื่อสักครู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เราเด็ดมาจากต้นนี้นะคะ ลูกเล็กๆนะคะ ทำยังไงรู้ไหมคะเราเด็ดมาแล้วเราก็ตัดยอดต้นนี้ต้นตัวผู้นะคะตัดยอดออกนะคะพอตัดยอดออกเราก็เอามะละกอที่เราเด็ดมาจากต้นตัวเมียนะคะเราเอามาเฉือนนะคะเด็ดมาใหม่ๆยางเขาก็จะเยอะมากเลยนะคะ เราก็เอา ลูกมะละกอนะคะมาเฉือนแล้วก็เอายางเขาทาปลายยอดนะคะ ปลายยอด ต้นนี้นะคะสังเกตดูนะคะ เมื่อก่อนเขาจะเป็นลูกนะคะเขา จะติดดอกนะคะพอติดดอกเสร็จแล้วเขาก็จะร่วงนะคะ จะไม่เป็นลูกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แค่อาทิตย์เดียวเองนะคะ พอเราทายอดเขานะคะ นำลูกมะละกอ ปาดนะคะ เอามีดปาดนะคะยางเขาจะออกแล้วมาทายอดนะคะผลการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือค่ะ เขาจะติดออกมา เขาจะติดลูกเลยนะคะแต่ลูกเขาก็ดูหน้าตาลูกเขานะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็จะถ่ายให้ดูว่า ผลการเปลี่ยนแปลงมันเป็นไปได้จริงๆค่ะทุกคน เปลี่ยนต้นมะละกอตัวผู้ ให้เป็นมะละกอตัวเมียให้ติดผลให้เรากินนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ตอนนี้เพิ่งได้ อาทิตย์หนึ่งนะคะผลเขาก็จะออกมาแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนปกติพอติดดอก ดอกก็คือดอกตัวผู้นะคะเราจะรู้ได้เลยนะคะเขาจะเป็นดอกประมาณนี้นะคะ ก็เลยลองว่าถ้าเราตัดยอดออกแล้วเราก็เอา มะละกอที่เป็นลูกนะคะ เอายางมะละกอมาทายอด เขาเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ เขาจะเป็นต้นตัวเมียนะคะ ที่ทำนี่เพราะว่าเคยเห็นเขาทำใน YouTube นะคะก็เลยอยากจะลองดูว่ามันจริงไหม ผลสุดท้ายนี่นะคะ ออกลูกให้เราดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ตามติดใหม่นะคะว่าเขาจะติดจริงไหม เขาจะเป็นลูกให้เรากินจริงไหมนะคะ ข่าวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมา อัปเดตในคลิปต่อไปนะคะว่าผลมะละกอ ที่เราได้นะคะที่เปลี่ยนจากต้น ตัวผู้มาเป็นตัวเมียจะมีผลผลิตให้เราได้ทานไหมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจแล้วก็ ชมคลิป ของเราตลอดนะคะ ค่ะ เพื่อนคนไหนนะคะที่ยังไม่เป็นเพื่อนนะคะ ก็ มาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ตามไปเยี่ยมบ้าน ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ